สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ สวัสดีตอน4 โมงเช้า5 โมงเช้านะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มี ได้มาหาเห็ดนะครับ เขาป่าหาเห็ดพาแม่แหม่มพาแม่เอ็มมาหาเห็ดนะครับ หลังจากไลฟ์สดแล้วเมื่อคืนนะครับ ลงไลฟ์ลงหยังแล้วก็นอนพักผ่อน เช้ามากกับพากันมาหาเห็ดนะครับนี่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮา หาอยากหากินตามป่าตามธรรมชาติครับ นี่มาพ่อครับมาพ่อ นี่เห็ดอหย่างเห็ดน้ำหมากเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดน้ำหมาก มันสีคือน้ำหมากผู้เฒ่าเลยพาเอิ้นเห็ดน้ำหมาก เอามาเปิดเอาเร็วๆ หิวข้าวแล้วครับเริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้
ทางนี้มันเป็นเห็ดอันนี้ตัว
นี่แหละสวยแล้ว
เอ๊ะหลาย
พุ่นพุ่นพุ่น
ๆอันนี้ฟ้าเป็นหมู่
อุ้ยเป็นหมู่เลยครับพุ่นนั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 ่น เนี่ย คอยเอาคอยเอา
นี่ว่าเห็ดอันมันปูมันป่าได้เป็น สิพ่อหมกบ่วะ
โอ้ยพ่อกระเทือนเอามาเก็บเอาเด้อ นี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่ดิ เป็นหมู่เป็นหมู่
แสดงว่าแถวนี้มันมีแต่เห็ดอันนี้เนาะ
ป่าบ้านเฮาก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้ครับ พอได้เก็บได้หยังกันกินหาอยากหากินตามฤดูกาล หน้าเห็ดก็หาเห็ดครับ หน้าปูหน้าปลาก็หาปูหาปลากิน
นี่ล่ะเคียงหัวนี่ล่ะมันมี
ไอ้มันเฒ่าบ่นี่
เออ
อ๋อเฒ่า
มันแก่ตามมือแล้ว
มันแก่มัน เกิดโดนแล้ว
เออ
ใส่เบิ่งดูผลประกอบการ โอ้
ใส่อยู่ด้วยล่ะ
อันนี้นะครับมานำกันสองคน
นั่นนั่นนั่น
นี่
มันปูมันป่า
นี่กับตาหนึ่ง
เอาบ่นั่น
แม่แหม่มไปก่อนแล้ว
เห็ดมันปู
โอ้เห็ดมันปู คนน้อยมากๆเด้
มันพ่อหมกบ่
เหลืองๆนี่ไปกระเทิน
กำลังเกิด
คนน้อยมักอันเพิ่นว่าอันตะกี้เคยเฮ็ดให้เพิ่นกินนะครับหมกใส่ไข่
หาไปน้ำนี่
เออหาไปน้ำ
แถวนี้ล่ะที่หาดอกมีแต่ดอกงาม
ได้เห็ดไข่มาอยู่เลยครับบางหนึ่งหัน ผมบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ค่าเก็บเห็ดผู้เดียว <laughs> เขาป่าผู้เดียวพอได้อยากได้กินอยู่ครับ สะออนเพิ่นผู้เพิ่นนั่นมาไต่เอาแล้วครับ มาไต่กลางคืนไหมโอ้ยพากันได้ว่าซั่น เพิ่นบ่หลับบ่นอนเนาะเพิ่นดูเพิ่นมัน ขยันนะครับ หาอยากหากินเลี้ยกินก็ได้ขาย พอได้ใส่ได้ซอยให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนนะครับค่าใช้จ่ายบ้านเฮานะครับคือประมาณนี้ กินแน่ขายแน่ นะครับเลี้ยกินก็ได้ขายผู้มานก็ได้อยู่ มาหาอยู่หม่องเก่าแล้วครับหม่องมือนั่นแหละครับอยู่วัดป่านะครับ เป็นป่านี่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 ดอกหนึง นั่นนั่นนั่นเห็ดดินเนี่ยมาหน่อย
ๆเขาขายอย่างสวย
เป็นเห็ดดินนี่เห็ดนั่นเบ้าดอกเบ้า
แล้ว
มันจะเกิดดนเนี่ยแล้ว โอ้โหมีหอดรถขายด้วยครับผม เพิ่นก็เข้าใจมาขายเด้ครับ เพราะว่าคนมาหาเห็ดเนาะ ก็ออกป่าออกหยังมาก็ฮ้อนเอากัน หมานบ่เนาะแม่ โอ้ เห็นบ่ครับ เพิ่นนั่นก็ถนนใหญ่เด้อครับ โอ้ ถนนหน้าวัด ถนนมิตรภาพนะครับ เสลภูมิยโสธรนะครับ นี่ก็วัดป่าศรีนวล หมานบ่แม่แหม่ม <laughs> เบิ่งสภาพแม่แหม่มครับ
หน้าโปเบิด
หน้าโปเบิด แขนโปเบิด ยุงกัดเพิ่น โอ้ มันคือนั่งใส่กะต่าคักแท้ โอ้
เบิ่งแน่เห็ดเนี่ย
สะออน
ฮอดบ่ได้ ได้ป่น
เห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่ เห็ดดิน เอาละ ได้อยากได้กิน เฮามาสวยได้ส่ำนี้ก็ว่าดีแล้วแหละ บ่ได้มาไต่คือเพิ่นเนาะ เพิ่นมาไต่เพิ่นก็ได้ ได้แกงแหละ ไป ย่างเฮาเมือ
โอ๊ย หิว โป
หิวข้าวหิวน้ำแล้ว <laughs> ยุงกัดเพิ่น
ดีนะ เด็กน้อยบ่มานำเนาะ
เด็กน้อยพากัน
เด็กน้อยบ่มา
ไลฟ์สดไลฟ์หยังแล้วก็เมื่อย พากันนอนนะครับ ปลุกบ่ตื่น หมู่หนึ่งก็ไปนอนอยู่พุ้นนะครับ อีหล่าว่าสิมานำก็ปลุกก็บ่ลุก โอ้ เมื่อยพ่อว่าซั่นก็นอนแล้วครับ ไปเฮาไป หิวข้าวแล้ว ไป
ไปไว้เมีย
ใส่ ใส่ ใส่
โอ้ย
ใส่
มันเฒ่าซ้ำ ส่วนเห็ดเผิ่ง มันเฒ่าแล้ว
โอ้ย เฒ่าซ้ำ
ไปไป
ไป
หิว
โอ้ หุ่นรถเฮาจอดตากแดดอยู่
เอารถมาหาหมู่ข่อย ย่างมาออกหอย
โอ้ย ย่างไปโลดเถอะ
มันแดดว่ะ เอารถมาจอดฮับอยู่ฮ่มนี่
โอ้ เอ้า เมื่อยแล้วพุ่นครับ นั่งคักแล้ว <laughs> นั่งเฝ้าตาเห็ดเด้อ เฝ้าไว้เด้อ
บ่เป็นตาเฝ้าดอก ล้างยากนี่
<laughs> โอ้ย รถเฮาจอดอยู่พุ่น มาหานะครับ ว่างๆ ก็คือ ว่างๆ เด็กน้อยบ้านได้ซ้อมได้หยังเนาะครับ ลูกเต้าบ้านได้ซ้อมได้หยัง ก็พากันมาหาเห็ดหาหยัง ขึ้นฮอดบ้านฮอดซองก็มาส่องเบิ่งพ่อเฒ่าพ่อใหญ่ ส่องเบิ่งเพชรจ้านะครับ อยู่นำกันสองคน สามกับโอเลี้ยงนะครับ รถกระบะเฮาก็เอาไว้พอได้ไปท่งไปทาจั่งซี้แหละครับ ไปเก็บเห็ดเก็บหยัง ยามสาปูสาปลาก็ได้แก่ปลานะครับ แก่ปลาแก่เครื่องแก่หยังไปสูบปลาสูบหยังนะครับ นี่ คนก็มาหลายๆ เด้อครับ มื้อเช้านี่ อึ๊บ ไป ทำเวลาตอนนี้ก็สิประมาณ 5 โมงเช้าแล้วล่ะครับ หิวข้าวกันแล้ว ทันได้กินข้าวเช้าได้กาแฟกับขนมปังแล้วก็ออกมากันเลยครับ เข้าป่าก็ยุงหลายๆ <laughs> โอ้ย จอดรถตากแดดฮ้อน โอ้ย แม่แหม่มกับแม่เอ็ม ถ่าอยู่ฮ่มพุ้นครับ กลับมาบ้านนะครับ ก็ถือโอกาสว่าเอารถกระบะมาไว้บ้านนำนะครับ เพราะว่า วางหั้นก็เอาอันจอดไว้หอนะครับ เอาไว้ในหอพัก บ้านนี้ก็เลยว่าเอามาบ้าน เอามาไว้บ้าน ยามกลับบ้านมาก็จะได้ขี่รถคันนี้หาอยากหากินนะครับ ขี่ไปใส่เบ็ดใส่ขอแหน่ ไปนั่นไปนี่แหน่นะครับ หาเทื่อมีผู้อัน เพชรจ้าไปโรงเรียนไปนั่นไปนี่ก็ฝนตกฝนหยังก็ได้ไปส่งได้นะครับ เอาไว้บ้าน เอาไว้บ้านคันหนึ่ง เอาไปเฮ็ดงานคันหนึ่งนะครับ มา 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 ขึ้นรถ ขึ้นรถ หิวข้าวแล้ว มีกล้วยอยู่สองหน่วย <laughs> มีกล้วยอยู่ครับสองหน่วย มาแล้วครับแม่แหม่ม แม่แหม่มกับแม่เอ็ม หิวข้าวกัน
หิวข้าว
ได้เห็ดผู้ละตา
เออ ตา โอ้ ตาคักๆ เลย เห็ดไข่ เนี่ย
อันนี้แหละครับผม พอได้อยากได้กินครับ คึดฮอดบรรยากาศบ้านๆ เฮ็ดงานอยู่พุ้นก็ โอ้ คึดฮอดเก็บเห็ดเด้ เบิ่งคลิปเบิ่งหยังในโทรศัพท์ เห็นหมู่เขาเจ้ามาเก็บเห็ด ก็อยากมานำเพิ่นนะครับ เพราะว่าเคยหาอยากหากิน ได้มาเก็บเห็ดสมใจแล้วบัด ได้ไปกินแกงสมใจแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วก็สิปลุกคนน้อยขึ้นมากินนำกันกับพ่อใหญ่นะครับ สามสี่คนนำกัน ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวสิพาแม่แหม่มไปล้างเห็ด ล้างเห็ด เฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้หาคนน้อยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ การรับชม ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ